4 ข้อดีของการพูดคำว่าช่างมันเถอะให้ได้บ่อยๆ คือเรื่องบางเรื่องอะถ้ามันไม่ได้มีผลกระทบกับชีวิตเรามากมาย ก็หัดรู้จักพูดคำว่าช่างมันซะบ้าง เพราะการเก็บทุกอย่างมาคิดอะมันก็ไม่ใช่ผลดีกับตัวเราสักเท่าไหร่หรอก แล้วพวกเราเชื่อไหมครับ หลาย ๆ ครั้งที่เราพูดคำว่าช่างมันออกไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ เพราะข้อดีอย่างแรกเลย เราจะรู้สึกดีกับตัวเอง เพราะมันเหมือนชีวิตได้ปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไป อะไรที่เรากำลังทุกข์ใจมานานมันก็จะคลี่คลาย เอารอช้าอยู่ทำไมล่ะครับ พูดสิครับ ช่างมันเถอะ ข้อดีที่สองก็คือ เราจะเลิกวิ่งตามคนอื่นเขาสักที เหนื่อยไหมอะกับการวิ่งตามคนนู้นทีคนนี้ที เพราะเราเองก็ไม่ได้รู้จักการปล่อยวางแล้วก็ช่างมันให้เป็น ไม่ยากเลยนะ แค่พูดคำว่าช่างมันแล้วกลับมาเป็นตัวของตัวเราเองจะดีกว่า เหนื่อยน้อยลงแล้วก็สบายใจกว่าเยอะ 3. เราจะยอมรับสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น คนเราบางคนอะนะอาจจะหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์ขึ้นได้ง่ายเวลาที่เราไม่ได้อะไรดั่งใจ แต่ขอแค่พูดคำว่าช่างมันเถอะออกมาแค่นั้นแหละ อาการหัวร้อนก็ดับลงทันที ก็เพราะมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะต้องมานั่งหัวเสียกับมันไงล่ะปวดหัวเปล่าๆทางที่ดีนะ เอาเวลามาหาข้อผิดพลาดแล้วแก้ไขมันจะดีกว่า และข้อดีข้อที่ 4 คือ เครียดน้อยลงไม่ต้องคิดมากสองพยางค์สั้น ๆ ช่างมันเป็นคำที่ดูมีพลังบวกที่ยิ่งใหญ่มากเลย เพราะมันจะเปรียบเหมือนกับประโยคที่ว่าอะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิด คิดมากไปก็กลับไปแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้อยู่ดีแหละ เพราะฉะนั้นหัดพูดคำว่าช่างมันเถอะซะบ้างนะครับ เพื่อปลดปล่อยชีวิตเรา ถ้าเรื่องนั้นมันไม่ทำให้เราเดือดร้อนมากมาย ช่างมันเถอะ